สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับหมูบิวชาแนลอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงข่าวด่วนหมอลำดังเนาะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาเว้าเนาะค่ะเว้านัวหัวม่วนพูดจาภาษาหมอลำค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง ได้ปล่อยเพลงเนาะค่ะ จบแบบบ่เท่พี่น้องค่ะ หลังจากที่ปล่อยเพลงมาเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ห้าชั่วโมงแล้วพี่น้องทะยานขึ้นสู่เนาะค่ะห้าแสนวิวแล้วค่ะพี่น้อง ฝากทุกคนทุกท่านเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ ทีมงานเนาะค่ะแล้วก็อย่าลืมเนาะค่ะเข้าไปคนละไลค์คนละแชร์ให้น้องอุ๋งอิ๋งแหน่เด้อพี่น้องค่ะ ทีมงานขอบตาดำเนาะค่ะบ้านฮักต่างๆเนาะพี่น้อง ที่เขาไปฟังเพลงเนาะพี่น้อง จบแบบบ่เท่ค่ะ พี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ ทั้งเล่น เอ็ม วี เองเนาะพี่น้อง แล้วก็เทิงฮ้องเองเนาะพี่น้อง บ่เชียร์บ่ได้แล้วค่ะบ่เชียร์บ่ได้แล้วพี่น้องส่งกำลังแรงใจเนาะค่ะให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกทีมงานเนาะพี่น้อง ทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะลำเพลิน Official แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่พี่น้องต้องได้นะคะมื้อนี้สองล้านเก้าแสนวิวพี่น้องค่ะแล้วสิมีเซอร์ไพรส์อีหยังแหน่ฝากติดตามเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะให้ช่องหมูบิวชาแนลเนาะค่ะเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่างๆสาระดีๆเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาร่วมเชียร์ส่งกำลังแรงใจให้อีหลาเนาะพี่น้อง ขอให้ประสบความสำเร็จในบทเพลงเนาะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้วิธีหมูบิวชาแนลก็ ขอลาไปก่อนเดี๋ยวสิมาอัปเดตข่าวสารใหม่พี่น้องตอนนี้ห้าชั่วโมงแตะห้าแสนวิวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้หมูบิวก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ